พ่อ เจ้าสิไปไส
กูจะออกไปสวนไปฉีดบุญมาฟาดกู
โอ้ เออพ่อ คันสมมุติว่า มีคนมาถามซื้อบ้านเฮา5 ล้าน เจ้าสิขายบ่
โอ้ย เฮียนมุ่นมั่งสังขยาสิ เฮ็ดมาตะปูตะปูเลยเด้อล่ะ
บ่ขายเนาะ
ขายแล้วเนาะ ตั้ง5 ล้านภาษาสร้างเบิด 500,000
ขายแล้วเฮาสิไปอยู่ไส
มีเงิน5 ล้านออกไปอยู่สวนพุ่น อึดอยากหยังไปจ่อน้ำหลายๆซะเหรอ อ้อมแล้วก็ ยกเฮียนยกซ่านขึ้นนั่น มาพ่อก็ซื้อเพิ่มอีกก็ได้ที่เลาะมู่นั่น
มันสิเป็นไปได้บ่เป็นไปบ่ได้ดอก
ว้ายสิเป็นบ่ได้ เฮ็ด โซลาร์เซลล์ขายให้กรมไฟฟ้าอีก
ป๊าดโครงการใหญ่เลยตัวนี่
ว้าย
สิเป็นไปบ่ได้บ่วะ
ออกไปอยู่พุ่นไปเฮ็ดเป็น โคกหนองนาโมเดลนั่น ปลูกกระต๊อบเรียกกันใส่ไรแล้วก็ มีแต่ได้กับได้เงิน
มันเป็นไปบ่ได้ดอก
นี่สิเป็นไปบ่ได้เงินเหลืออีกซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงอีกอุ้ยขี่มันเอาใส่ผักพุ่น
เออจังได๋ก็เป็นไปบ่ได้
โอ้ย เงินตั้ง5 ล้าน มันสิเป็นไปบ่ได้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดบ่ได้เป็นบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องสมมุติ
เรื่องสมมุติ
เออ
โอ้ยอีเหนาเอ้ย โอ้
โครงการพันล้านเจ้าน่ะเป็นไปบ่ได้ดอกพ่อมันเป็นเรื่องสมมุติ
ไปสวนดอก
เอาไป
เออพ่อ
หืม
ถ้าสมมุติว่าพ่อถูกหวย6 ล้านพ่อสิเฮ็ดจั่งใดเอ้า
โอ้ หวย6 ล้านพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยพ่อก็สิเฮ็ดกับหัวกระจายข้าวไม่แล้วนี่ ห้องมันเต็มเลย
โอ้
มันหรูหราไปเลย
เออ
ทาสีใหม่
อืม
เปลี่ยน ไม่กับเป็นไม่ใหม่หมด
มักไม่ปานนั้นบัดนี้เปลี่ยนใหม่ปานนั้น
โอ้ ย อันกระจายเครื่องขยายกันเปลี่ยนใหม่เลย
เออ
เออ แล้วก็ส่งยายแตนไปเกาหลี
เอา สิส่งยายแตนไปเกาหลีเฮ็ดหยังไปเฮ็ดงานต่างประเทศติ
ส่งไปเฮ็ดศัลยกรรม
หวาย ส่งยายแตนไปเฮ็ดศัลยกรรมอยู่เกาหลีพุ่นติ
เออ ก็จะไปเสริมดั้ง
อืม
เสริมนม
พุ่นน่ะ
เสริมความขาวให้มันคือจัง
อืม คือจังหยังพ่อ
สาวเกาหลี
นั่น แต่ว่า จังใด จังใดหนูว่าเป็นไปบ่ได้ดอก
มันคือที่เป็นไปไว้เดี๋ยวนี้เงินว่า6 ล้านพุ่นน่ะ
บ่ได้จังใด ก็บ่ได้พ่อ
เป็นหยังจำปีก็เป็นไปไว้เดี๋ยวนี้
เพราะว่า มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ
โอ้ยหาขวคนเอ้ย หนีไปเฝ้าไป เออ โอ้ยโอ้ย หามึงเอ้ยเรื่องสมมุติบ่นี่แหม หาขวคนเอ้ย มาตัวไอ้ผู้เฒ่าดีใจคักเนาะ เฮ้ย
ยายแมว ชุดงามที่หนูเอามาฝากให้เย็บน่ะเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ อีกนิดเดียวก็เสร็จ
เหลือหยังแน่
ติดกระดุมใส่แล้วก็รีดล่ะแล้วก็เสร็จแล้ว
ให้มันทันใส่บุญผะเหวดโด้
ทันอยู่ดอก
ยาย คันสมมุติว่าพ่อใหญ่ดิดพ่อข่อยนะ หอบเงิน5 ล้านมาขอเจ้า เจ้าสิเอาลาวอยู่บ่
ว้าย คุบปั๊บโลดแล้ว
บ่คิดเลยติ
เฮ้อ เงิน5 ล้านกว่าสิได้มามันยากอยู่เด้อ ฮักบ่ฮัก ค่อยว่ากันทีหลัง
บ่ค่อยเห็นแก่เงินเลยเนาะ
แม่นบ่ซั่นน่ะ
เออ
เงิน5 ล้านเด้อ คันได้มานะ ยายแมวสิแบ่งเป็นสองส่วนเด้อจำปี ส่วนที่หนึ่งอะนะ ยายแมวน่ะสิเอาไว้บริหารในครอบครัว
โอ้ มีเหตุผลตั๊วนี่
ส่วนที่สองอะนะ
จ้ะ
ยายแมวก็สิเอามาซื้อจักรนี่ เพิ่มอีกจัก 10 ตัว
เอ้า คือซื้อหลายแท้
เอ้า ก็เอามาตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน สร้างให้คนในชุมชนหั่นมีรายได้ บ่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน
มีความคิดดี มองการไกลพร้อม
ผลักดันให้เป็นสินค้าโอท็อปนำเด้
โอ้ คักตัวนี้ แต่ว่าหนูว่าเป็นไปบ่ได้ดอก
เป็นไปได้ คันบ่ขี้คร้านหั่นน่ะ อย่าว่าแต่5 ล้านเลยเด้ 500,000ก็เป็นไปได้
เออ เป็นไปบ่ได้ดอก
เป็นไปได้
บ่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 จังได๋ก็เป็นไปบ่ได้
ได้ คันบ่ค้านน่ะนะ อีหยังก็ได้เบิดหั่นล่ะ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกยายแมว
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสมมุติ
โอ้ย คุยตั้งโดนตั้งนาน โอ้ย เสียเวลาทำมาหากิน ไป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  สิไปไสก็ไป ยายแมวสิเฮ็ดงาน เสียเวลา
มันเป็นเรื่องสมมุติ
โอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย เสียเวลาทำงานเลยว่ะ
อ้าว
จำปี เอ้ย ตกใจเบิด แม่นหยัง
ข่อยมีเรื่องสิถามเจ้า
ถามหยัง
ถ้าสมมุติว่าเจ้าถูกหวย 6 ล้าน เจ้าสิเฮ็ดหยังเป็นอันดับแรก
ป๊าด ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ 6 ล้านพุ้นน่ะ
เออ
ห้วย คัน 6 ล้านเนาะ เออ อันดับแรกนี่ ต้องฮู้จักความก่อน ใช้หนี้ ฮู้จักความที่เป็นเนาะ เป็นหนี้เขาต้องใช้หนี้เขาแหละ
เป็นหลายบ่ล่ะ
ห้วย สิบ่ 3,850 พุ้นบ่
เฮ้ย โอ้ย คือบ่จ่ายเขา
ยังบ่มี เออ แต่ว่าหลังจากนั้นแล้ว ใช้หนี้แล้วเนาะ ฮู้จักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่เด้ แม่นบ่ล่ะ เป็นการต่อโชคชะตา โชควาสนาเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮ็ดบุญเอาซะจัก 10,000
เฮ้ย คือเฮ็ดหน่อยแท้
โอ้ ตามกำลังศรัทธาแล้วก็นี่ ค่อยเฮ็ด ค่อยทยอยเฮ็ดเอาบุญหั่น
เออ ถืกตั้ง 5-6 ล้าน
มันมีแนวจ่ายหลายอย่าง สาม บัดที่นี่ เออ เฮ็ดบุญแล้วเนาะ ลูกสองคนดิ จ่งไว้ให้มันเป็นทุนการศึกษา เอาจักคนละ 500,000 ไป ฝากเข้าบัญชีมาเลย
โอ้ ล้านกว่าเลยเด้นี่เอา
ล้านกว่า
เออ
เดี๋ยวไล่เบิ่งอีก ปึ๊บปึ๊บ ฝากบัญชีแล้วแม่นบ่ ทุนการศึกษาแล้ว บัดนี้ เอาแม่คนสวย พลาดเพิ่นบ่ได้
เฮ้ย
เป็นพ็อกเก็ตมันนี่ให้เพิ่นจับจ่ายใช้สอย
ให้หลายบ่
เอา 500,000 ส่ำลูกหั่นละ
500,000 ล้านห้า อู้ ล้านกว่าเลยดินี่ ล้านห้า ล้านหกก็ได้นี่
โอ้ย ตั้ง 6 ล้านเนาะ ตั้ง 6 ล้าน
บ่
บัดนี้เฮากะเอาฝากไว้เป็นส่วนหนึ่ง ฝากบัญชีไว้ เป็นเงินทุนสำรองแม่นบ่ล่ะ ในครอบครัวเพื่อฉุกเฉินเด้ เฮาสิมาใช้แม่นบ่ล่ะ ฝากไว้ เอาจักล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง 2 ล้านห้าเลยดิ
2 ล้านห้าบ่
แม่น ปลายมันบ่นับ
เออ บัดนี้กะซื้อในเฮามักไหม
เจ้ามักหยัง
BMW เอาจักคันหนึ่งไป
มันมาสิพอเงิน 6 ล้านแหม
มันราคามันหลายปานใดหึ
ห่วย 4-5 ล้านพู้นแหล้ว
เออ เอามือสองก็ได้ BMW มือสอง
เออ เอา มือสองก็มือสอง
มือสอง หลังจากนั้น เฮากะเฮ็ดแนวเฮามักแล้วเนาะบัดนี้ ให้เบิดแล้วแม่นบ่ล่ะ
อีหยังอีก
คาราโอเกะหั่นเด้ เฮ็ดห้องใหญ่ๆ ไฟแสงสีเสียง กระพริบกระพราบวืบวืบวาบ
เออ
จอโตใหญ่ๆ แม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้เครื่องเสียง แบบว่าระบบเซอร์ราวด์รอบทิศทาง แล้วก็โซฟานุ่มๆ อ้อม ต้อนรับหมู่พวกแม่นบ่
เฮ้อ
ไฟแสงสีเพียบ
เฮ้อ อันที่เว้ามานี่มันเกิดขึ้นบ่ได้ดอกอาว
เกิดขึ้นได้ มีเงิน 6 ล้านมันยังสิเกิดขึ้นบ่ได้เดี๋ยวนี้
มันเป็นไปบ่ได้
ได้ ไปหยังสิบ่ได้เดี๋ยวจำปี
บ่ได้ ห่วย
โอ้ย บริหารได้ก็แล้วกันละนะ เป็นหยังสิบ่ได้
มันเป็นเรื่องสมมุติ
เรื่องสมมุติ
เออ
โอ้ย เป็นตุ๊เป็นตา เฮาก็เป็นตุ๊เป็นตานำตัวเนาะ ไปไปไป ไปทางไหนก็ไป ห่าคนใดนี่มันเรื่องสมมุติอยู่ รู้ว่ามันถืกอีหลีเว้ย
มันเป็นเรื่องสมมุติ
จั่งแม่นอึดเวียกคักเนาะจำปี ช่างคนเด้